ได้อยู่นะ มันอบเนาะแล้ว
มันได้ เดี๋ยวอีกสักหน่อยเนี่ย
เดี๋ยวแดดลงก็จะ
เนี่ย พอลมพัดมาเย็นมากเลย
แต่หน้าเดี๋ยว
สองเมนูจี้ มีแกงหน่อไม้ อะไร ปลาราดพริก
ปลาราดพริก
ปลาเผา อันนี้ปลาอัน
ปลาดุกทอด
ปลาดุกทอด โอ้โห อันนี้คือนำเหนอ แกงหอย แกงหอย นำเสนอ
น้ำโค้ก
แกงผักขา เอ้ย แกงขี้เหล็กพี่น้อง
อร่อยจัง
สด ชิมดิ กินเลย กินจริงจังลูก
กินเลย
กินได้เลยจ้า
เขามีครกด้วยนะฝั่งเนี้ย มาหน่อย วันนี้คุณดิวลงมือให้ แม่ยังแม่ เฮงมานั่งกินแล้ว กินบ่ ไปนั่งกับน้องเนี่ย กินน้ำบ่ น้ำมะพร้าว เดี๋ยวก็เย็น บรรยากาศบ้านเฮา บ่ย่านผิวเสียดอกพี่น้อง เพราะว่าเฮาเป็นคนดินดิน บ่ เดี๋ยวสิพามาแล้ว สิพามาอยู่บ้านแล้ว เบื่อกรุงเทพแล้ว สิมาอยู่บ้านแล้ว สิมาเลี้ยงอีพ่ออีแม่
กินข้าวแล้วสามข้าวก่อนเด้อ
เฮ้ย ตำจริงจังนะเนี่ย
ตำอีหลี
มีอันนี้ไหม เผ็ดบ่
เผ็ดจ้า
ขอแบบว่า
แปลกตาไหมน้องนะ หนูกินเลย กินแอบแอบกินไปก่อนลูก เห็นกล้องแล้วบ่กล้ากินพี่น้อง แอดมินน่ะ
เดี๋ยวค่อยกลับไปค่ะ
ส้มตำเด็กพริกเลียครกเหรอคะ เดี๋ยว
หนูอยากกิน
หนูอยากกินอะไรลูก
เดี๋ยวพี่ดิวทำให้ค่ะ
ตำเด็กอะรอนะ แต่ตอนนี้หนูกินปลาก่อนได้เลย
เดี๋ยวนะแม่
เอา
มันอยู่ข้างหลัง
ปลา
ไหนเครื่อง
ปลา
กินปลา
กลับไปเดี๋ยวไปต้มไก่บ้านสองตัว
แบ่งกันได้เลย
เจ
มองกลางนะลูก
น้องที่ไปกลับไปต้ม
คลิปนี้สิยาวจังหน่อยเด้อพี่น้อง เบิ่ง เดี๋ยวดูฝีมือน้องดิวตำส้มตำก่อน ว่าตำจริงหรือการแสดง ตำอีหลีเป็นบอ
ล้างมาแล้วเด้อพี่น้อง ของทุกอย่างเขาเฮ็ดมาแล้ว
ล้างบ่ล้างก็กินได้คือเก่าพี่น้อง เพราะว่าอยู่กับดิน ใหญ่มากับใหญ่มากับดินเนาะแม่เนาะ
ปลอดสารพิษนั่น
กินกับดินกับทรายกับใหญ่มาคือเก่าพี่น้อง
และพี่หอย
ป้อนข้าวบ่ทัน พากันกำกินดินทราย
เดี๋ยวก่อน
ตั้งแต่กี้อีแมนอีหยังก่อนยำเข่าให้กินยังกินพี่น้อง ปลาแสบักนาวบ่ล่างสิ แม่นบ่บี กินได้คือเก่า ผงนัวพี่น้องมักหลายแซ่บหลาย
ใส่หลาย
เออใส่หลายใส่หลายแซ่บหลาย
ใส่
ใส่หน่อยแซ่บหน่อย แต่ว่ากันใส่หลายเกินไปกับหัวลกหัวหล่อนพี่น้อง
นี่ก็มา
น้ำปลาร้าตาคุณชาย น้ำปลาร้าตาไอ้ดิวนะ เร็วๆนี้จะวางขายนะครับ ได้เฮ็ดแค่50ขวดเดียวย่านขายบ่เหมิด เฮ็ดซ้ำนั่นล่ะพี่น้อง น้ำปลาร้านัวๆ
ไร้แตก
ไหลแตก
มีน้ำตาลบ่พี่น้อง
นี่จ้ะ
จังหน่อย อันนี้ผักอีหยัง
บอบอมันนี่ผักใส่ไปเลย
เดี๋ยวพี่น้อง มันลูกทุ่งอีหลีเสร็จเนื้อก่อน ถามว่าไอ้ฮอนบ่กันนิดหน่อยพี่น้องแต่ล้มโกกอยู่ ล้มโกกครับ โอเคอยู่ ช้อน ทับพีเลยเหรอลูก อันนี้อะไรอ่ะ เครื่องมีอะไรไหม
นี่ละทั้งนี่ละ
น้ำตาลทราย นี่โหลดมาให้เพิ่นมากินข้าวก่อน เอิ้นเพิ่นกินข้าวบอกว่าจ้างกินข้าวก่อน ฉันไป
กันยังแล้วจังจะไป
ฮะ เพิ่นมาทางไหน ฮะ เพิ่นมาทางไหนบ่นี่
จะได้หามซอย
มาทางไหนบ่นี่
บอเพิ่นแล้วไปเพิ่นแล้ว เอาหาเพิ่น
ใส่หยังบ่ใส่หยังผักดี
พอแล้วพอแล้ว พอได้
มาซูมลูก
เออเป็นจะแซ่บค่ะ
น้ำปลามีไหมหรือว่าปลาแดกเฮานัวแล้ว
นัวแล้วเขาใส่เขาบ่เน้นเขาเน้นปลาร้า
ใส่จบครบที่เดียว
ปื๊ด
เนื้อกลิ่นหอมมากเลยอ่ะ
น้ำลายแตก
น้ำปลาร้าตาไอ้ดิวผลิต50ขวด
หมดแล้วหมด
หมดแล้วหมดเลยไม่ผลิตอีก
ใช่ค่ะใช่ แทนคุณไม่มีแล้วแทนคุณไม่มีแล้ว ยายซิแม่
ขอแก้วเปล่า
เดี๋ยวบอกแก้วเปล่าเลิศ
บักน้ำใส่อีกหน่อย
แม่ค่ะ
แซ่บเลย
แซ่บ
เฮ้ยแซ่บเลย เปรี้ยวอีกหน่อย
อีซิมไหม
เดี๋ยว
น้ำลายแตกแล้วตะกอง
คือน้ำลายอยู่
ใจ
เฮ้ยมันลูกทุ่งจริงนะ
เอาแต่ลงทุนที่เหลือเหรอคุณชาย
เดี๋ยวอีกเดือนหนึ่งจะพาลูกน้องย้ายมาอยู่ที่ต่างจังหวัดแล้วครับ เพราะว่า มันบ่ค่อยได้ซื้อแบบพี่น้อง บักฮุ้งก็ปลูกเองมะนาวก็ปลูกเองเขือเทศก็ทำเองปลูกเอง น้ำปลาร้าก็ต้มเองเห็ดเองพี่น้อง มา จัดจาน หั่นคนอีสานตรงยังสี่เดียว คือบ่ได้แบบว่าอีหยังแหมพี่น้อง
บ
ปัดปัดปัดออก
ปัดแล้วตักใส่เลย
ปัดปัดแล้วตักใส่เลย
แม่คนนี้ตั้งปีอีหลี
มันเห็นจังสีอีหลีพี่น้อง
มันนี่คำเข่าบ่เนี่ย คำเข่ามาตัวอยู่ในโคกบ่เนี่ย
เสร็จแล้วครับ ส้มตำอ้ายดิว เย้ จริงๆ เฮ้ย จริง
อร่อยตามเดิมเลย
อร่อยมาก
เย็น
ปลาร้านัวมากเลยอะ
แสดงมาก
ปลาร้าคือจบเลย
ปลาร้าคือนัวมาก
นี่กับปลาย่าง
อร่อยหอม
อ่ะ เอา
อร่อยมาก
แซ่บแซ่บนะเนี่ย ขนมจีน ตำ
อร่อยนะ
เอาขนมจีน น้องตับว่ามันนี่ไหม
เอาไว้ เอาไว้
เดี๋ยวพี่มาซั่วหน่อย ซั่ว
เอาใหม่นะพี่น้อง
ไม่ เอาไปซั่ว เอาไปซั่วอีกหน่อย
คนตัวเล็กตัวเล็ก
ใช่ ซั่วขนมจีน
ไม่ต้องตำเยอะ ตำอย่างนี้แหละ ตำเลียมืออ่ะ นี่ตาย เก๋แม่ขอปลาหนึ่งตัว
ครับ ซั่ว มา
ยั่วๆ จ้า
ถ้าตอนที่เป็นเด็กอะ จำได้เลย ครกมันไม่ได้ดีแบบนี้ ครกมันสิแบบว่าเอียงพี่น้อง แล้วเพิ่นเฮ็ดจังซี่ อีหลี เคยเห็นพ่อกับแม่ทำอยู่ เพราะว่ามันครกห้าง ครกห้าง แล้วดากมันหลู หลากมันแตกออก แต่มันก็ไม่ได้รั่ว ใช่ มันเป็นครก เมื่อก่อนมันเป็นครก ครกหินเผาป่ะแม่ มันเป็นเหมือนหินเผาอ่ะ ดินเผา ดินเผา มา มา
เลยแหละ เริ่มเลย
คลิปนี้ต้องกดแชร์ให้น้องดิวนะ ไม่ได้ลงทุนหรือการแสดงนะครับนะ เป็นคนที่มาจากความจนจริงๆ จนมากชีวิตเมื่อก่อนเนี่ย นี่แหละ แม่ส่งเรียน ปลูกข้าวส่งเรียน ส่งลูกเรียนจนโต ปลูกข้าวพี่น้อง ปลูกข้าวกับพ่อเดีย แม่ไปทำงานบ้านด้วยเนาะแม่ แม่เรียบนี่ไปอยู่กรุงเทพฯ ทำงานบ้านเงินเดือน 7,000 ส่งลูกเรียน
มาเด้อ พิกัดหนองบักยอ
พิกัดหนองบักยอพี่น้อง ซั่ว อันนี้ตำซั่วครับ
ดูเขาตำส้มตำอร่อยมากเลย
อายุทางอาน้องสวงเลี้ยวมากก็จะเห็นพอดี
อ่ะ เปลี่ยนตามกล้องเจ๊ ให้น้องจี้มา